อ๋อไม่วิ่งมาถ่ายคลิปถึง โอ้ ลุกหน่อยลุกหน่อย
ไม่พบนะเห็นกุ้งเยอะ
ได้เป็นส่วนตัวเลยถ่ายคลิป
โชว์หน่อย อันนี้ นี่
ตัวนั้นจะให้2,500นะ
ครับ ตอนนี้25นี่
25
25
28
นี่ครีม28
คนสวยนั้น3,000
ตัวนี้3,000เมียครับนี่
เนี่ย
เมีย
สามสี่เมียเป็น
นี่เมีย 3,000ตอนนี้มาแล้วนี่มาแล้ว หัวแสงเหรอ นี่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 
อย่าไปเที่ยววันเลยนะอายเขา
อะไร
อย่าไป
อ๋อ
อันนี้นี่กำลังเล่นกันนี่เอา
อุ้ยอุ้ย
ทันไม่ทันสาลายจะโกงกัน
ทุกครั้งที่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณจะ ช่วย
บางหน่อยข้าวไล่มาอยู่ฝั่งนี้หรือย่าต่างเก แต่เดี๋ยวเขาเจียวย่าตรงนั้นทำเบื่อ
เนี่ย สุดรอ
รอสุดรอ
ตัวมันมาส่งใส่คำอะไรเบื่อแซ่บตา
โอเค